สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับผมช่างวิทย์จากเว็บไซต์ Threeboy ไอ ที ดอท คอม สำหรับวันนี้ช่างจะมาสอนวิธีการติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี ที แปด เข้ากับรางเดิมที่เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ทั่วไปที่ทางบ้านมีใช้กันอยู่นะครับ สำหรับหลอดฟลูออเรสเซนต์ทั่วไปโดยปกติแล้วถ้าเปิดใช้งานไปนานๆจะเกิดความร้อนสะสมในตัวหลอดได้ และตัวบัลลาดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลอดไฟ แอล อี ดี ของเราครับ ความร้อนจะเกิดน้อยมาก จับดูแค่อุ่นนะครับ ทีนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ถอดสวิตช์ไฟออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไป ถอดหลอดออก ต่อไปก็คือถอดรางออกมา โอเค เราจะมองเห็นด้านในวงจรนะครับ เรามาดูกันเลย ใกล้ๆ ในวงจรจะมีอยู่สองจุดที่เราจะต้องดัดแปลงกันนะครับ จุดที่หนึ่งคือบัลลาด จุดที่สองคือสตาร์เตอร์ เรามาเริ่มถอดสตาร์เตอร์กันเลยนะครับ ถอดออก อ่ะ จุดที่สอง จุดนี้คือ จุดที่บัลลาดนะครับ จะมีสายไฟอยู่สองเส้น ให้ท่านผู้ชมสามารถถอดออกมาได้เลย ทำการถอดออกมาได้เลย หนึ่งเส้น สองเส้น ครับผม จะเห็นว่ามีอยู่สองเส้นนะครับ ทีนี้เรามาเริ่ม ต่อเข้าไปนะครับ มี connector หรือว่าไอตัวเจ้าลูกเต๋านี้ครับ ใส่เข้าไปเลยด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับครับผม เสร็จแล้ว สำหรับที่ลูกค้าไม่มีตัว connector หรือว่าลูกเต๋าตัวนี้นะครับ สามารถใช้เทปพันได้เลย ก็คือตีเกลียวแล้วก็พันให้แน่นๆ แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย โอเค ขอปิดฝาแป๊บหนึ่งครับผม ทีนี้เรามาดูเจ้าหลอด แอล อี ดี ที แปด ของเรานะครับ ยี่ห้อโฮชิ เรามาดูข้างในกันเลยครับผม ออกมาแล้ว ใส่เข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะลองเปิดดูนะครับว่า ง่ายเหมือนช่างที่ทำไหม เป็นไงล่ะครับ ง่ายๆสไตล์ช่างวิทย์ เปลี่ยนมาใช้หลอด แอล อี ดี กันนะครับ นอกจากจะประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณแล้ว และยังสามารถช่วยชาติประหยัดพลังงานได้ด้วย และที่สำคัญนะครับ ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถดูรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยครับผม วันนี้ช่างวิทย์ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ